ระหว่างพิธากับทักษิณคุณคิดว่าใครดีกว่ากัน เขาไม่ขอตอบ อ้าวทำไมไม่กล้าตอบ เขาก็รู้อยู่ ว่าทักษิณมีความสามารถ สร้างประเทศนี้มาได้อย่างยาวนานแล้ว แต่ส่วนพิธายังไม่มีผลงานแต่เขาก็อยากให้พิธาเป็นเขาบอกเงี้ยอยากให้ลอง อยากให้ลอง แล้วถ้ามันเป็นยาเสพติดอะ ไปลองมีประโยชน์ไหมอะ ก่อนที่จะลอง เอาความสามารถอื่นๆมาให้ดูก่อน หวัดดีพี่ลินดาครับ รู้สึกว่าพี่ลินดานี่ก็ยังเป็น ด้อมส้มตัวแท้ พี่ลินดาก็คง ไม่ได้ฟังผม ก็เลยไม่รู้นะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้แพ้เลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยเขาชนะเลือกตั้ง พี่ลินดาเปิดใจรับฟังด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ผมยังจำพี่ลินดาได้อยู่ ในหลายๆปีที่ผ่านมา รู้ครับ ว่าเราสู้ในฝ่ายประชาธิปไตยมาด้วยกัน รู้ครับว่าความคิดความอ่านของพี่สมัยก่อนพี่ไม่เคยที่จะไปโจมตีคุณทักษิณแบบนี้ แต่ตอนนี้พี่กำลังข้ามขั้นไปพี่ลินดา พี่มองแค่มุมมิติเดียว พี่มองแค่ว่าอยากให้กับ พิธาได้เป็นนายก แล้วก็เรื่องแก้112ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะสร้างได้ไหมพี่ลินดาเอ๋ย ไม่รู้มันจะเป็นยังไง พี่ลินดาต้องรู้นะครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้แพ้เลือกตั้ง เอาจุดแรกก่อน จะอ้าง11ล้านเสียงกับ14ล้านเสียงนะพี่ 10.9 ก็คือ11ล้านเสียง ส่วน14ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลนั้น ก็เป็นคะแนนที่ได้มาถือว่ายินดีด้วย แต่ไม่ใช่ชัยชนะครับ มันแค่ได้อันดับ แพ้ตรงไหนพี่อธิบายมา พี่เชียร์ด้อมส้มพี่ลินดาอธิบายมาให้ผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยแพ้ราบคาบตรงไหน เอาในแนวความคิดของตัวเอง ถ้าพรรคเพื่อไทยแพ้ ถูกตัดออกจากสภาเหรอครับ แพ้ตรงไหน เขาเลือกตั้งมาเขาเอาแต่สสผู้ชนะนะเข้าไปในสภา เขาเอาคนที่ชนะเลือกตั้งพี่ เขาได้คนที่ชนะเลือกตั้งแล้วไปเลือกนายกในสภาพี่ พี่ลองตรองตัวนี้ดู พี่บอกว่าพี่ชนะแล้วอ่ะแต่ทำไมพี่แพ้คาสภา พี่บอกว่าพี่ชนะเลือกตั้ง คนชนะเลือกตั้งจะมาแพ้คาสภาได้ไงพี่ ตอบผมหน่อย อย่าไปบอกนะว่าเขาโกง ก็นี่แหละครับมันต้องมีเลือกตั้งไงพี่ อย่าไปถามว่าแล้วจะมีเลือกตั้งทำไมมันจำเป็นต้องเลือกตั้งมาให้ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วตามกติกาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาก็จะไปเลือกนายกอีกต่อหนึ่งพี่ ไม่ใช่ว่า14ล้านคน จะควบคุมทุกคน60-70ล้านคนนั่นมันเป็นเผด็จการพี่ นั่นมันคือเผด็จการ เอาจะบอกบัตรกงบัตรเกินพี่ไปคุยกับกกต.ครับตอนนี้เอาหลักเกณฑ์ก่อนเอาประเด็นนี้ก่อน พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งมาเป็นอันดับ2พี่ พรรคเพื่อไทยไม่ได้แพ้เลือกตั้ง พรรคภูมิใจไทยชนะเลือกตั้งมาเป็นอันดับ3ได้71เสียง แล้วพรรคที่ชนะอันดับ2กับพรรคชนะอันดับ3จับมือกันมี212เสียงชนะพี่ครับที่151ถ้าพี่ จะอ่านเรื่องชนะแพ้นะ นี่คือความเป็นจริงเพราะมันต้องรวม มันไม่รวม มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง อันดับหนึ่งไม่ได้ชนะอันดับสองพี่ใจเย็นๆอันดับสองนั้น มีคะแนนน้อยกว่าอันดับหนึ่ง10แต้มคืออันดับหนึ่งน่ะนำพรรคเพื่อไทยแค่10แต้ม อันนี้มันเป็นกติกา แล้วก็มีกันทั่วโลกด้วย อันดับหนึ่ง มีคะแนนนำพรรค อยู่แค่10คะแนน คุณไม่ได้ชนะเพราะยังไม่ได้ไปยกมือแข่งกันในสภาพี่ ถูกต้องพี่บอกว่าประชาธิปไตยคือคะแนนเสียงอันดับหนึ่งถูกต้อง แต่ไม่ใช่คะแนนเลือกตั้งได้อันดับหนึ่งนะพี่ ฟังผมดีๆ ถึงพี่จะเป็นด้อมส้มผมเข้าใจพี่ ผมบอกพี่ไปเลยนะว่า คะแนนเสียงของประชาธิปไตยได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งหมายถึงว่ารวมคะแนนเสียงแล้วมันเกินกว่ากึ่งหนึ่งไง ไม่ใช่ว่าได้คะแนนอันดับหนึ่งสมมุติ ถ้ามีพรรคการเมืองถูกเลือกตั้งเข้าไป50พรรค แล้วพรรคเล็กพรรคน้อยมาได้พรรคละ5คะแนน10คะแนน มีสส500คนแต่มันมีพรรคหนึ่งได้11คะแนนได้คะแนนอันดับหนึ่งได้11คะแนนพรรคอื่นๆได้10ได้8ได้5ได้อะไร ยาวเป็นหางว่าว แล้วก็ต้องพี่ก็ต้องยืนว่าพรรคอันดับหนึ่ง11เสียงนั้นคือชนะ500คนเหรอครับ มันไม่ใช่แบบนั้นไงพี่ พี่ฟังผมดีๆ ผมเคารพพี่นะ ผมขอบคุณมากที่พี่วันนี้พิมพ์แล้วก็พิมพ์กันแบบว่า เป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะ ถ้าพี่พิมพ์มาแบบนี้ผมตอบดีครับพี่ ผมจะยอมรับด้วยผมอยากยอมรับความคิดของพี่ เดี๋ยวบางทีอ่านไม่ทันต้องขออภัยนะพี่ลินดา อ๋อถ้าเพื่อไทยชนะ10เสียงใช่ไหมถ้าเพื่อไทยนำอยู่10เสียงก็ไม่ใช่ชนะพี่ สมมุตินะสมมุติก้าวไกลได้141แล้วเพื่อไทยได้151เพื่อไทยก็ยังไม่ชนะพี่ เพื่อไทยก็ต้องไปจับมือกับหลายๆพรรคก่อน พี่จำเลือกตั้งปี62ไม่ได้เหรอ ปี62พรรคเพื่อไทยก็ได้อันดับหนึ่งพี่และเขาไปเชิญอันดับ3อย่างพรรคอนาคตใหม่ เชิญมาให้เป็นนายกจับมือกัน เขาไม่ตำหนิติติงเลย เขาไม่ซีเรียสด้วยซ้ำไป เพราะกติกามันเป็นยังไงเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น แล้วคนเสื้อแดงก็ไม่เคยไปเหยียดคนเสื้อส้มนะพี่ ตอนนั้นคนเสื้อแดงก็เคารพเสื้อส้มคนเสื้อแดงก็ชอบธนาธรนะ ผมเองผมก็ต่อสู้พี่ก็เห็น ผมก็เคยต่อสู้ ผมต่อสู้กับเสื้อส้ม ผมต่อสู้กับเสื้อแดง ไม่ใช่คำว่าโกงพี่ คะแนนสสทุกคนมีคุณค่าพี่ ไม่ใช่ว่าพี่ได้151พี่ไปชนะทุกๆคนบีบหัวกินทุกคนไม่ได้นะ151ไม่ใช่กึ่งหนึ่งนะ ความคิดแบบนี้พี่เป็นเผด็จการนะครับ นั่นสิครับพี่ต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่คือเขารวมคนทั้งประเทศได้อะ กติกามันคือเขารวมคนทั้งประเทศได้ สมมุติหมู่บ้านหนึ่งมี500คนพี่จะบอกว่าพี่จับกลุ่มได้151คนเนี่ยมากที่สุดเหรอของ500อ่ะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขารวมได้ คนมาเนี่ยพี่จะไปดูถูกว่าสส1คนพรรคอื่นๆได้1คน1คน1คน ไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าแสดงว่าพี่เป็นเผด็จการสส1คนมีสิทธิ์เท่าเข้ากัน1คนด้วยเช่นกัน พี่ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ แต่ถ้าพี่ไม่เข้าใจพี่ก็ต้องอยู่ต่อไป ใช่ครับผมเห็นด้วยครับว่าตบัดสัตว์ครับตบัดสัตว์ก็คือพรรคพี่นั่นแหละพรรคก้าวไกลตบัดสัตว์ บอกแล้วหลุดปากออกมาจากพิธาแล้วทำให้พรรคก้าวไกลแตกกันตอนนี้ พิธาไปพูดออกรายการบอกว่าถ้าผมถอยเรื่องนั้นผมได้เป็นนายกแล้วพิธาไปพูดแบบนี้ทำให้แตกแยกในพรรคก้าวไกล อาจารย์ปิยบุตรก็ยังบอกเลย แต่ไม่ออกชื่อ สรุปแล้วปิยบุตรด่าใคร ก็ด่าคนโง่ๆในพรรคนั่นแหละครับ ที่หิวแสง อยากจะเติบโต วันๆ กะแต่ว่าตัวเองจะได้ออกข่าววันๆจะหาแสงจาก สื่อมวลชน ครับเข้าใจแล้วครับท่านอื่นๆต้องขออภัยด้วย จะบอกให้ พรรคที่ตบัดสัตว์คือแม่งกอด112ไว้อยากแก้แทบเป็นแทบตายหาเสียงมาตั้ง300นโยบายทิ้ง299นโยบายที่หาเสียงโกหกประชาชนเลวครับพี่ พรรคแบบนี้เลว พรรคแบบนี้ไม่ได้เจตนาที่จะเป็นรัฐบาลและไม่สมควรที่จะเป็นรัฐบาล และพี่จะไปหวังแค่14ล้านเสียงที่พี่ๆกล่าวอ้าง แล้วประเทศไทยมันไม่ได้มี14ล้านคนนี่ครับ ประเทศไทยถ้ามึงจะเป็นนายกมึงต้องรักทุกคนครับบอกพิธาด้วย มึงต้องดูแลคนทั้งประเทศครับไม่ใช่ดูแล14ล้านเสียงที่มึงอ้างว่าศักดิ์สิทธิ์ ไม่กล้าตบัดสัตว์ ความคิดแบบนี้ไปอยู่ป่าครับ ไปอยู่ป่าอยู่ดง อย่ามาอยู่ร่วมกับคนอื่นเขา สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยวันนี้ ตอบโต้บางคนไปนานหน่อย ขออภัยพี่ลินดาด้วยนะครับ ขออภัยด้วยแต่พี่จะคิดแบบในโซนของพี่คิดพี่ก็คิดไปแต่ผมจะบอกให้ว่าผมเป็นแดงที่จะไม่ไปช่วยส้มอีกต่อไปในชีวิตนี้ ต่อให้วันหน้า พรรคเพื่อไทย จะหันไปจับมือกับส้มอีกเหมือนเดิมจะหันไปจับมือกับก้าวไกลอีกเหมือนเดิมในอนาคตข้างหน้าเผื่อมันเป็นไปได้ผมก็จะไม่ ไปญาติดีกับพรรคก้าวไกลแต่ผมก็จะสู้กับพรรคเพื่อไทยต่อไปเหมือนเดิม พรรคก้าวไกลจะเป็นไงก็ช่าง แล้วก็จงจำไว้ว่าไม่มีทางหรอก ที่พรรคก้าวไกล จะอ้างว่าได้อีก300เสียงในวันข้างหน้าโม้และโกหกหลอกตัวเอง ในสมองมีแต่ความกลัว ในสมองมีแต่ความกลัวครับ ความกลัวจนขี้หดตดหาย หาเสียงเพื่อกลบความกลัวตัวเอง กลัวว่ากระแสตัวเองมันจะลดลงเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวพี่ กระแสลดอยู่แล้ว วันเวลาผ่านไป จิตใจคนเราเปลี่ยนไป มนุษย์มีการพัฒนาทางด้านสมองพี่ เขามองเห็นแล้วว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่ว แค่เขาจะทำโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต ถามมาได้ยังไงว่าเอาเงินมาจากไหน มันเป็นคำถามที่โง่นะครับ คนที่โง่เท่านั้นคนที่ไร้สติปัญญาเท่านั้นที่จะถามว่าเอาเงินมาจากไหนคล้ายๆขอทานไปถามเศรษฐีว่าคุณเอาเงินมาจากไหนมาใช้ในแต่ละวัน เศรษฐีเขาจำเป็นต้องตอบขอทานไหมครับ เขาโยนเศษเหรียญให้ขอทานแล้วเขาก็เดินจากไป อย่าไปให้ค่าขอทานขนาดนั้น ขอทานมันไม่มีทางรู้หรอกครับ มันไม่มีทางรู้ไม่มีสติปัญญาที่จะรู้เรื่องพวกนี้ ว่าเศรษฐีเขาเอาเงินมาจากไหนมาใช้จ่าย ขอทานมันก็จะได้แต่แบมือขอมันก็จะได้แบบ พูดอะไรไม่เป็นมันจะได้แต่ยกมือท่วมหัว ไหว้เขาอย่างนั้นครับ คนโง่ คุณจะกล้าเอาลูกเอาหลานคุณไปฝากไว้กับคนโง่ๆเหรอครับ ถ้าเผื่อมีคนมาขอลูกสาวคุณแต่งงาน แล้วคุณถาม ลูกเขยคุณว่า แล้วบ้านมีอะไรบ้าง แล้วเขาก็ตอบว่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนมาสร้างบ้าน ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนมาซื้อรถ ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าสินสอด คุณจะให้ลูกสาวคุณแต่งงานกับไอ้คนที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างนี้เหรอ ไอ้คนที่มันไม่มีสติปัญญาที่ไม่รู้เลยว่าจะเอาเงินมาจากไหน เหมือนกันไอ้พวกโง่ๆสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้ ถามทักษิณว่า จะเอาเงินมาจากไหน มาทำ30 บาทรักษาทุกโรคเอาเงินมาจากไหน เอามึงจำเป็นต้องรู้เหรอครับ เขาทำมาได้หลายปีแล้วเนี่ยมึงจำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอ ไอ้คำว่าเอาเงินมาจากไหน อย่าบอกนะครับว่า สติปัญญามีอยู่แค่นี้ กองทุนเงินล้านสมัยก่อน คุณทักษิณให้หมู่บ้านละ1 ล้าน ก็ยังมีพวกโง่ๆมาถามเสมอว่า เอาเงินมาจากไหน โถไอ้บ้า ทำไมต้องบอกมึงอะ บอกคนโง่ไปคนโง่ก็ไม่รู้ครับ ถ้าไม่เชื่อนะคุณไปลองถามนักเขียนโปรแกรมดูครับ ถามว่าเขาใช้การเขียนโปรแกรมเขาใช้โปรแกรมอะไรมาเขียน เขาใช้แบบไหนในการเขียนโปรแกรมขึ้นมาต่อให้เขาตอบคุณไปคุณก็จำไม่ได้คุณก็ไม่รู้ เพราะสมองมันต่างกันครับ ไอ้คำนี้มันเป็นคำถามที่ปัญญาอ่อนสุดๆแล้วเอาเงินมาจากไหน ตัวเองน่ะไม่มีปัญญา ตัวเองไม่มีความรู้ อยู่เฉยๆบ้างก็ได้ อยู่เฉยๆก็ไม่มีใครว่า เพราะคนไทยตอนนี้เขารอความ เจริญในวันข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้น สนามบินหนองงูเห่าแต่ก่อน นายกทักษิณบอกว่าจะสร้างสนามบินสุวรรณภูมิให้เสร็จ จะเอาเงินมาจากไหน จนเสร็จแล้วเนี่ย ไม่เหมือนกลุ่มบางกลุ่มโฮปเวลมึงยังไกลแต่เป็นอนุสาวรีย์เสาตั้งอยู่เลย เพราะมันไม่มีปัญญาคิดว่าจะเอาเงินมาจากไหนไงโฮปเวลมันถึงล้มไงครับ โฮปเวลเนี่ยสร้างความเสียหายให้แผ่นดิน เพราะคำว่าจะเอาเงินมาจากไหนสร้างต่อ ไม่รู้ ไม่มีสติปัญญามากพอที่จะพัฒนาบ้านเมืองต่อ รถไฟใต้ดินที่ได้ใช้ทุกวันนี้ถ้ามีคนถามว่าเอาเงินมาจากไหนก็ไม่ได้สร้างใช่ไหม การพัฒนาประเทศต้องถามว่าเอาเงินมาจากไหน ทำพระป่าบ่ ทำพระป่าสามัคคี ถึงได้เงินมาเหรอ หรือยังไง มันเป็นคำถามแห่งความอัปยศของแผ่นดินนี้ พอประเทศไทยใช้หนี้ IMF หมด แล้วก็จะไปเอาเงินไปให้กับพม่าได้กู้บ้าง กลับกลายเป็นถูกด่า ติดหนี้นะชอบ แต่เป็นเจ้าหนี้ถูกด่า ก็ให้เขายืม ไม่ได้ให้เขาไปฟรีๆ กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ คนไทยก็อย่างนี้ครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าไอ้พวกนี้มันจะโง่ได้ขนาดนั้น ตามจริงมันก็รู้ๆอยู่หลายๆอย่างแต่มันสกัดกั้นไม่ให้รัฐบาลใหม่ได้ใช้งบประมาณ หรือมันจะสกัดกั้น คนใหม่ๆไม่ให้แบบ ได้ไอ้กู้เงินไม่ให้แบบเอาเงินจากตรงนั้นตรงนี้โยกไปบริหารราชการแผ่นดินได้แบบอย่างสะดวก มันสร้างความกลัวให้ประชาชน มันอ้างว่า ประเทศไทยจะวินาศอย่างนั้นอย่างนี้ มันอ้างมันหลอกลวงคนทั้งประเทศว่า ถ้าให้ทำโครงการนี้ประเทศไทยจะล่มจมนะ พวกนี้ จินตนาการมันสูงครับ แต่มันสมองและแนวความคิดมันไม่สูงเหมือนจินตนาการ ต่ำครับ ต่ำมากๆ คนไทยแบบนี้มีเยอะ ไอ้พวกฉลาดเกินก็มีเยอะ ไอ้พวกโง่จนแบบดักดานก็มีเยอะ โง่กว่าการบูชาอื่นๆอีก ก็คือบูชาความเชื่อที่มีแต่ปาก รักเขาที่หน้าตาเหรอ รักเขาที่ความเชื่อ ที่คิดว่าเขาจะทำได้ คิดว่าสิ่งที่เขาจินตนาการหลายๆอย่างมาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริง คุณก็เหมือนเด็กใจแตก ขนาดบางคนโตเป็นควายแล้วยังเป็นเหมือนเด็กใจแตก รักเขา เขาจะทำยังไงก็ได้ ขอให้เขาได้เป็นรัฐบาลขอให้เขาได้เป็นนายก ฉันรักเขา บ้าต่อไป โง่งมงายต่อไป หาได้หรือยังว่าเงินมาจากไหน คนมีสติปัญญาเขาหาเงินมาได้ คนโง่ๆนั่งดูเขาก็พอมั้ง อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมันเกิน นอกจากจะแสดงความโง่ของตัวเองมาแล้ว ยังเป็นตัวถ่วงความเจริญอีกนะ จงจำไว้ด้วย ทักทายทุกท่านที่เข้ามานะครับ สรุปแล้วปิยบุตรด่าใครครับคุณคิดว่า คุณเห็นปิยบุตร ออกมาพูด จัดหนักก่อนที่จะหยุดวิพากษ์วิจารณ์ ด่าคนที่บอกว่า เข้ามาแล้ว แทนที่ว่าจะใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างสิ่งดีๆสร้างมาตรฐาน แต่ดันเข้ามาแล้ว โหยหาแต่แสง อยากให้เขามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาสัมภาษณ์ตัวเอง ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคิดว่าเขาด่าใครคำนี้ ทำไมไม่เป็นเน็ตไอดอล อาจารย์ปิยบุตรด่าใคร หลายคนด้วยนะ ผมเชื่อว่าด่าหลายหลายคน เพราะมาตรฐานของกลุ่มอาจารย์ปิยบุตร เขามีมาตรฐานของเขา เขาวางสเต็ปเขาไว้ค่อนข้างดี ต้องยอมรับนะครับว่าอนาคตใหม่กับก้าวไกลเนี่ยมีความแตกต่างอย่างชัดเจน พรรคอนาคตใหม่เขาตั้งมาด้วยความรู้ความสามารถนะ มันมาพ่วงกับพรรคก้าวไกลที่ ความเป็นกระแส และก็ ไอ้พวกที่แอบแฝง เอาผลประโยชน์จากการยึดอำนาจ และการยุบพรรคอนาคตใหม่ เอามาเชื่อมโยงกันจนเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมา กลายเป็นที่เขาเรียกว่าด้อมส้มที่ดักดาน